วันนี้ผมจะมาบอกความลับที่ผมไม่เคยบอกใครนะครับ ผมเป็นศิษย์เอก Ruok นั่นเอง วันนี้นะครับผมจะมาโชว์สเต็ปการเล่นของแบบของผมนะ อุ้ย ไม่เข้าหัวเลย โอ้โห โอ้โห มันไปจุ่มอะไรกันตรงนั้นวะน่ะ อุ้ย ดาว เป็นไง อุ้ย โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันไม่ตายวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห มึงนอนพันยาแบบนี้เลยเหรอ เออ ตายไปซะ บอกแล้วผมเป็นศิษย์เอกของ Ruok เอง วันนี้ผมจะมากอบกู้เอกราชของผมนะครับ หลายคนบอกผมโปร ผมไม่ได้โปรนะ เล่นสดนะครับ ไม่ได้ใช้สคริปต์นะ เล่นในโทรศัพท์ด้วย โอเค ตอนนี้ผมเล่นเป็นลูกซองยาวนะ บอกเลยผมถนัดมากลูกซองยาวเนี่ย โอเค ไปลุยกันต่อ แล้วก็วิ่งหาคนนะ ไม่รู้ว่ามันไปหลบอยู่ไหนกันนะ เราต้องเล่นระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันตึงมากนะเกมเนี้ย อยู่ไหนวะ อยู่ฐานมันแน่เลย ผมอ้อมไป อุ้ย นั่นไงมันจุ่มกันอยู่ตรงนั้น เออ ดาวหนึ่ง อุ้ย ไม่เข้าหัว อุ้ย ไม่เข้าหัว โอ้โห เอ้า โอ้ เพื่อนเรา เพื่อนเราตกใจหมด นึกว่าทีมอื่น
First blood. Double kill.
ที่แท้ทีมตัวเอง มา อยู่ไหนวะ อุ้ย เฮ้ย หวัดดีน้องชาย เออ เป็นไง บอกแล้วอย่าให้ผมเอาจริงนะครับ มาลุยกันต่อ เกมนี้ผมจะเล่นเป็นอะไรดี เล่นปืนเดิมแล้วกันนะ โอเค มา เล่น M4 ดีกว่า ผมว่ามันจะได้รัวๆ นะครับ โอเค มา มันอยู่ไหนวะ นี่นั่นไง โอ้ย ยิงโดนเม็ดหนึ่งนะครับ เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะ อุ้ย มาอีกแล้ว สองตัว ดาวหนึ่ง จังหวะนี้วิ่งไปซ้ำเลย วิ่งไปเลย ซ้ำเลย เอาเฮ้ย มันลุกได้ไงวะ เออ เข้าหัวไป อุ๊ย เข้าหัวไปสอง มาเด บอกแล้วไอ้หนู เดี๋ยวพี่เอาจริง
Double kill.
โอ้โห อุ้ย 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 หลัง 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 เออ เพื่อน สวย โอ้โห เป็นไง เมื่อกี้เก็บไปสองหัวนะครับคุณผู้ชม มีใครทำได้แบบผมไหม โอเค จากนี้ผมจะเล่นเป็นกอซ่าแล้วกันนะ โอเค มา อันนี้ก็เกมสุดท้ายละ ผมจะโชว์โหดให้คุณผู้ชมดูนะครับ มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะเก็บยิงหัวหมดตี้เลย รอดู รอดู อยู่ไหนวะเนี่ย ออกมาซะดีๆ พ่อหนุ่ม อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เอ้ย อุ๊ย ดาวหนึ่ง โอ้ย อย่าบังดิเพื่อน โอ้ อะไรวะ มึงบังกูอะ วิ่งเข้าไปเลยครับผม จังหวะนี้วิ่งเข้าไปชาร์จเลย อุ๊ย ไม่โดน
Double kill.
อะไรวะเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนวะ เอ้ย โอ้ย มาไม่ทัน โอ้โห กูแทบไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรวะเนี่ย โอ้